อาจารย์กินข้าวเย็นยังครับไม่กินจ้า กูกินข้าวมื้อเดียวจ้าเช้า แม่ทานเจมามากกว่าสิบปี และทานตลอดชีวิตแถมปฏิบัติดีมาตลอดได้บุญมากไหมคะ อ๋อไม่จ้ะ แดกมาสิบปีเสียเวลาเปล่าจ้ะเพราะการแดกไม่ได้ช่วยให้ได้บุญจ้ะ การแดกข้าวไม่ได้เกี่ยวกับการได้บุญเลยจ้ะการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ต่างหากคือได้บุญสิบปีที่แม่มึงทำมาเสียเปล่า ไม้แห้งสีไฟย่อมติดไฟ ไม้สดสีไฟมึงสีสิบปีก็ไม่มีทางได้ไฟ มึงอยากได้น้ำมันงาแต่ไปเอาทรายมาคั้นมึงย่อมไม่ได้น้ำมันงา เสียเวลาเปล่าคั้นเหมือนกันแต่ไม่ได้น้ำมันออกมาเสียเวลา กินไม่กินไม่ได้เกี่ยวเลยจ้ะ การกินเจไม่ได้เป็นเครื่องวัดความดีของคนนะจ๊ะ กินเจชั่วเยอะแยะไปจ้ะ